ครับผมนะครับพี่น้อง ครับสำหรับคำคำแรงๆมื้อนี้ก็มาพอๆผมครับกับหมิงพันธุ์เขาและหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายนะครับ ครับพาพี่น้องครับมาอัปเดตนะครับ แปลงเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ ตรงนี้ก็ เอ่ออากาศนะครับกำลัง แดดลมลมตกครับเขียดจะนงจะหน้ากำลังห้องนะครับ นี่ครับ ครับสำหรับวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม หกเจ็ด นะครับ ก็ถือว่าเป็นมือแรก แหกหมานมือสันวันดีนะครับ ของฤดูการทำนาปี หกเจ็ด นะครับ ของหมิงพันธุ์เขานะครับ หลังจากฟ้าฝนได้ตกมานะครับ ประมาณห้ามือที่แล้วนะครับ ผมเองก็ได้ทำการอ่อยปุ๋ยไปนะครับ นะครับ ก่อนหน้าก็ยังสั่นๆอยู่ครับ พอ อ่อยปุ๋ยไปแล้วนะครับ ได้หามือนะครับ นี่ครับ กากับพอดีดำนะครับ นะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือกขหกต้นเตี้ยน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดรวงยาวนะครับ ที่ผมตกไว้ก็คือสามกิโลนะครับ นี่ครับ สำหรับปีนี้นะครับกะ เอ่อกล้างามกว่าปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ถอนง่ายกว่านะครับ กะเหตุผลก็มาจากหนึ่งครับที่เอ่อสูตรนะครับ สูตรถอนกล้าง่าย นะครับ ในการที่เอา ขี้ฝุ่นนะครับ ขี้งัวขี้ควายแห้งนะครับ มาห้วย นะครับ หลังจากที่เฮา เอ่อตกกาไปได้ประมาณสองอาทิตย์นะครับ ผมก็ได้ ทำการห้วยนะครับ เพื่ออ้อย นะครับ แล้วก็เพื่อกระตุ้น ให้หากเพิ่นอยู่ข้างบนให้หากเรื่องลึกนะครับ เพราะว่าเอ่อหากของ ข้าวเหนียวนะครับ เพิ่นจะยาวกว่าข้าวเจ้านะครับ การหากินเพิ่นจะเก่งกว่า นะครับ เขาก็จะลกยากถอนยาก หรือว่าภาษาโบราณบ้านเฮาจะเอิ้นกาปวด นะครับ แล้วก็อีกเทคนิคหรือว่าอีกสูตรหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ การใส่ปุ๋ย นะครับ ซึ่ง ส่วนตัวผมแล้วนะครับ ผมก็ลองมาหลายวิธีนะครับ ทั้งออยยูเรียอย่างเดียว นะครับ สิ่งที่ได้ก็คือใบ นะครับ ขึ้นไวนะครับ สองสามมือก็ซัดเลยนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือกาจะต้นอ่อนนะครับ อวบนะครับ แล้วก็เปี้ยนะครับ ไปดำกับกว่าจะขึ้นก็ เป็นสองอาทิตย์พู้นละครับ ครับผมก็เลยเอ่อมาลอง ใส่นะครับ เป็น สูตรปุ๋ยเสมอนะครับสำหรับที่ผมใส่ เอ่อประมาณ สองสาม ปีมานะครับ ก็คือ สิบหก สิบหก แปด นะครับ ก็คือเป็นสูตรเสมอ นะครับ ก็นี่แหละครับ หากกล้าปีนี้ ก็จะสั้นกว่าปีที่แล้วนะครับ ทั้งทั้งที่เป็น นี่ครับ เป็นเอ่อ เมล็ดพันธุ์นะครับ พันธุ์เดียวกัน พื้นที่เดียวกันนะครับ กล้ากีบค่อนข้างใหญ่แห้งครับ ปีนี้ นะครับ นี่ครับ <coughs> นี่ครับ หากจะสั้นก็ปีที่แล้วประมาณครึ่งหนึ่งพุ่นละครับ ครับถอนก็จะง่ายกว่า นะครับ สังเกตเบิ่งเพิ่นก็จะบ่ขาดนะครับนี่ นี่ครับปีกายนี่ขาดนะครับ ขาดหัวโกนไหลนะครับ ครับหากลงเลิกแล้วก็ถอนขาดนะครับ ครับสำหรับปีนี้ก็ เอ่อเห็นผลนะครับ เห็นผลก็คือ สูตรนี้ เอ่อใส่แล้วนะครับ ลงมือลองแล้วนะครับ ถือว่าผ่านนะครับได้ผล นะครับ ก็คือสำหรับ สูตรเอ่อเฮ็ดให้กล้าถอนง่ายนะครับ อันนี้ก็ฝากต่อ เอฟ ซี แฟนเพจนะครับอีพอยแม่เฮาหรือว่าพี่น้อง สายพัฒนานักอนุรักษ์นะครับ การปลูกข้าวแบบดำมือ นะครับ แล้วก็ตกกล้าแบบ โบราณนะครับ นั่นก็คือ เอ่อวิธีการนะครับใส่ขี้ฝุ่น นะครับโห้ยนะครับ อายุได้ประมาณสองอาทิตย์นะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ย สูตรเต็มสูตรนะครับ เอ่ออ้อยก่อนนะครับ ก่อนจะ เอ่อถอนนะครับ หรือว่าโลกกานะครับ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน นะครับ ลำต้นเพิ่นก็จะแข็ง นะครับ หากเพิ่นก็จะหน่อยนะครับ ปีกายนี่หากแบบยาวนะครับ ถอนก็จะยากแน่ นะครับ สำหรับปีนี้ก็ เอ่อข้อแตกต่างนะครับ ชัดเจน นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับ ปีกายนี่ ลกกายี่สิบเอ็ดนะครับ ปีนี้ลกยี่สิบสองนะครับก็ขาดเคลื่อนอยู่มือนึง ก็ถือว่าเอ่อมาโดยบ่ได้นัดหมายนะครับ เพราะว่าฝนเพิ่งมานะครับ พอฝนมาแล้วผมก็อ้อยปุ๋ยไว้นะครับ อ้อยปุ๋ยไว้ก็เลยไป ดำหน้าพอนะครับ ได้ สี่มือนะครับ แล้วสี่ไร่ก็ มือนี้ก็เลยได้ขยับขยายมานะครับ ดำหน้าเมล็ดพันธุ์เจ้าของเองนะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือกอข้าวโพดเตี้ยน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดลวงยาวนะครับ ส่วนตัวนั้นก็จะเป็นข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธ์นะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ เอ่อ ช่วงเช้านะครับ ไปตัดเข่าให้เพื่อนนะครับ มา บ่ายๆกับตัดเนี่ยนะครับแรงๆมากก็เลย ถอนนะครับ ได้อยู่ ยี่สิบมัดนะครับ ส่วนตัวผมแล้วผมใส่อยู่ประมาณ ทันก้าแบบนี้นะครับ ก้าแบบนี้ นะครับก้ากีบแบบนี้ นะครับกำลังพอดีนะครับ มอนาเกิน นะครับห้าสิบมัดนะครับ นะครับ โดยปกติผมจะใส่อยู่ประมาณไร่หนึ่งสี่สิบมัด นะครับบ่เกินห้าสิบมัด นะครับ ต่อไร่นะครับ ถ้าคือ มัดกาเจ้าของเองนี่คือ บ่เกินแน่นอนนะครับท่านเกิดว่าเป็นมัดการรับจ้างก็จะประมาณ เอ่อห้าสิบมัดนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นมัดกาพญเสี่ยงก็จะอยู่ อยู่เอ่อ เวียดเดียวกันกับ มัดการับจ้างนะครับเพิ่นจะเฮ็ด มัดหน่อยเนี่ยมันจังดำง่ายขึ้นมานะครับ แต่ว่ากะ นี่ครับ นี่ครับได้ ห้าสิบมัดนะครับมือนี้ ก็ถือว่า เกินพอแล้วนะครับ นี่ครับเบิ่งกีบกาครับ กีบกา กีบใหญ่แห้งครับกีบพอดีนะครับ ปีนี้ นะครับ กะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้กะ ฝากตอน เอฟ ซี แฟนเพจนะครับหมิงพันเขา นะครับนี่ครับ นะครับกอคอกเตี้ยนานห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ